สวัสดีครับ ผมชื่อนายปิยพงษ์แสนโชตินะครับ ชื่อเล่นชื่อนุ่มนิ่มครับ ผมเกิดในครอบครัวที่ไม่ใช่คริสเตียนนะครับ มีพี่น้องร่วมกัน2คน ผมเป็นพี่ชายคนโตครับ ในวันนี้ผมอยากมาแบ่งปันว่าชีวิตที่ผมได้เชื่อพระเจ้าแล้วว่าพระเจ้าทำอะไรกับชีวิตผมบ้าง เดิมทีผมเป็นคนอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งผมได้มีโอกาสได้มาทำงานที่ในตัวเมืองมหาสารคาม ใช่ครับชีวิตผมในตอนนั้นก็เที่ยวตอนกลางคืนกินเหล้าดูดบุหรี่ครับไม่มีเงินเก็บเลยครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปทำงานที่ร้านมิกุชาร้านชานมไข่มุกที่สาขาในมหาลัยครับมีพี่ ประมาณคน 3-4 คนเข้ามาในร้านแล้วเขาก็ถือกีตาร์เข้ามาตัวหนึ่งแล้วเขาก็มานั่งร้องเพลง เป็นเพลงที่ผมไม่รู้จักมาก่อนครับและในตอนนั้นก็พี่ๆเขามาในประมาณ 3-4 อาทิตย์ ใช่ครับเขามาแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าอยากร่วมด้วยผมก็เลยเข้าไปร้องเพลงกับพี่ๆเขา แล้วพี่ๆเขา ก็ชวนไปองค์กรแห่งหนึ่งชื่อว่าองค์กร YWAM และผมก็ได้ไปในที่นั้น แล้วในทีนี้ผมนั่งอยู่โซฟา มีคนหนึ่งที่เดินเข้ามาแล้วบอกกับผมว่าพูดตามพี่นะ ผมก็เลยพูดตาม แล้วลงด้วย คำว่าอาเมนในตอนนั้นทุกคนได้ตบมือว่าผมเชื่อพระเจ้าแล้วผมก็ได้กลับมาที่ห้อง ผมก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินเหล้าดูดบุหรี่เที่ยวตอนกลางคืนเหมือนเดิม ในครั้งนั้นผมได้ไปสอบ ที่จะไปทำงานที่เกาหลี ในตอนนั้นผลออกมาคือผมสอบไม่ผ่าน ใช่ครับคือในตอนนั้นผมคิดว่าพระเจ้าทำไมไม่ช่วยผม แต่ว่าผมไม่ได้ที่จะไปกล่าวโทษที่พระเจ้า ในความคิดผมตอนนั้นผมคิดว่าพระเจ้าอาจจะมีสิ่งที่ดีไว้สำหรับชีวิตของผมอยู่ ในเวลานั้น ผมได้กลับใจที่จะเข้มแข็งกับพระเจ้า พอผมออกจากโรงเรียนที่สอนภาษาเกาหลีออกมาทำงานที่เดิม ผมได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตผมใหม่ เลิกบุหรี่ได้แล้วก็เลิกกินเหล้าได้เลิกเที่ยวได้ ใช่ครับคือตอนนั้นพระเจ้าทำสิ่งที่ดีเกี่ยวกับชีวิตของผมหลังจากที่ ผมกลับใจที่จะเข้มแข็งกับพระเจ้า และในครั้งนั้นผมได้ของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิตของผมหลังจากที่ผมทำงานมา 3-4 ปี ผมคิดเลยว่าผมจะตั้งใจมาเรียน DTS เป็นโรงเรียนที่ฝึกอบรมให้ผมที่จะเข้มแข็งขึ้นกับพระเจ้า ในตอนนั้นผมก็เลยมาเรียน DTS ที่ขอนแก่น ชีวิตผมในตอนนั้นก็ไม่ได้บอกแม่ว่าผมจะมาเรียน ผมเรียนได้2 อาทิตย์ ผมได้บอกแม่ผมว่าแม่ผมเชื่อพระเจ้านะ ตอนนี้ผมมาเรียนที่ขอนแก่นนะ ในเวลานั้น ผมก็นึกว่าแม่ จะโกรธให้ผมหรือว่าให้ผม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยแม่บอกผมว่า จะเชื่ออะไรก็ได้ลูก แต่ขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอ คือในตอนนั้นผมน้ำตาไหลเลย แล้วจนถึงตอนนี้ใช่ครับ ผมเริ่มเข้มแข็งกับพระเจ้ามากขึ้น หลังจากที่ผมได้เรียน DTS จนมาถึงทุกวันนี้พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างมากมาย ผมอยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับพระเจ้านั้นยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเสมอ แล้วสำหรับพระเจ้านั้นไม่มีวันสาย สำหรับทุกคนที่ จะเข้ามา หาพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ